ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดพัน บาท แต่พอมาวันนี้นะครับจัดให้เลยนะครับกับเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับพี่แมนอีกเช่นเคยครับที่โชว์รูมกอริลลาคาร์นวนครนะครับและสำหรับตอนนี้นะครับใครนะครับที่กำลังมองหารถตู้อเนกประสงค์อยู่นะครับต้องไม่พลาดกับคลิปนี้เลยนะครับกับคันนี้นั่นเองครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาคันนี้เป็นรถตู้หลังคาสูงเครื่องดีเซลบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก อยากรู้ว่าสวยขนาดไหนทั้งภายนอกและภายใน เดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันเลยครับ เรามาชมออปชันด้านนอกกันก่อนเลยดีกว่าครับ เริ่มจากด้านหน้าของรถตู้คันนี้ครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนมีไฟตัดหมอกให้ด้วย กระจังหน้าแบบโครเมียมทำให้ดูหรูหราในเวลาขับขี่นะครับ และที่สำคัญเลยตัวนี้นะฮะหลังคาได้เป็นหลังคาสูงมากนะครับ ซึ่งจะทำให้การนั่งในห้องโดยสารเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดรู้สึกปลอดโปร่งเหมาะกับการเดินทางไกลมากๆเลยครับ มาพูดถึงเรื่องช่วงล่างกันบ้างครับ ไม่มีเสียงดังแม้แต่นิดเดียว และยางที่ให้มาก็เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมใช้งาน เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันเลยครับพอเปิดประตูมาเราจะเห็นนะครับด้านในจะเป็นเบาะสีครีมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านหลังกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับฝาท้ายนะเป็นฝาท้ายเดิมสนิทนะครับ พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านบนนี้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวและไฟถอยหลัง ประตูนะครับสามารถเปิดได้เลยนะครับ ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้นะครับ สามารถพับเบาะได้และเก็บสัมภาระได้เยอะเลย เพียงแค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฟอร์นิเจอร์ด้านในสวยขนาดไหนตามมาชมกันเลยครับท่านผู้ชม เริ่มกับออปชันด้านในเลยครับ วิธีการขึ้นรถตู้ก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นไม่ยากนะครับ มีราวจับให้แล้วนะฮะปิดประตูมาปุ๊บนะครับคุณจะเห็นเลยกับออปชันด้านในคอนโซลตอนหน้านะครับ หรือโซนคนขับนะ จะมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังพร้อมกับก้านไฟเลี้ยวนะครับอ่าแล้วตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาตรวัดแสดงวัดรอบวัดความเร็วนะครับ น้ำมันเกจความร้อน ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์แมนนวลแบบ ห้า สปีดนะครับรองลงมานะครับ ตัวนี้โซนคอนโซลกลางก็จะประกอบด้วยเครื่องเล่นนะครับ วิทยุของ เจ วี ซี เครื่องเสียงนี่อ๋อเสียงใสชัดเจนรอบคันแน่นอน ตัวแอร์นะครับก็จะประกอบด้วยแอร์แบบแมนนวลนะครับ มีปุ่ม เอ ซี พร้อมกับปุ่มปรับระดับพัดลมได้ ตัวนี้นะครับจะมีปุ่ม control แอร์ด้านหลังให้ด้วย ซึ่งเป็นแอร์แบบแยกโซน จะมีโซนด้านหน้า หนึ่ง ชุด และโซนด้านหลังอีก หนึ่ง ชุด แน่นอนว่าถ้าด้านหน้าหนาวแล้ว ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยถ้าร้อนขึ้นมาเนี่ยสามารถปรับได้ตามใจต้องการเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ ว่าจะสวยงดงามขนาดไหน ตามไปเลยครับท่านผู้ชมเมื่อพูดถึงรถตู้แล้วก็จะขาดไม่ได้เลยนะครับกับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับเบาะตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด สาม ตอนนั่งได้ เก้า คนนะครับ ส่วนด้านหน้าของพี่แมนตัวนี้นะครับ จะมีคอนโซลกลางเอาไว้สำหรับวางเอกสารเก็บของวางแก้วน้ำได้ ห้องผู้โดยสารเนี่ยกว้างมาก เพราะตัวนี้ได้เป็นหลังคาสูง เวลาเดินทางไกลเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โปร่งโล่งกว้างนะครับ เราจะขึ้นเหนือล่องใต้คันนี้นะผมพร้อมเลย คันนี้นะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดพัน บาท แต่พอมาวันนี้นะครับอยู่ที่โชว์รูมกอริลลาคาร์นะครับจัดให้เลยนะครับกับเพียง เจ็ดแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มนะครับและที่สำคัญเลยนะครับการตรวจคุณภาพของเรานะครับแน่นอนสินค้าเราการันตีนะฮะมีการตรวจสอบกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Full Inspection และที่แน่นอนเลยครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอนะครับเรามอบความอุ่นใจให้เพิ่มกับประกันศูนย์ TOYOTA นานสูงสุดถึง สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลยังไม่พออีกครับกลับบ้านแบบอุ่นใจด้วยประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีเราเปิดบริการทุกวันและมีสต็อกให้ชมมากกว่าอีก สองร้อย คันแน่นอนเลยครับรีบๆจองมากับพี่แมนกันนะครับใครอยากมาออกรถนะครับมาหาเราได้เลยที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 เพราะคุณคือคนสำคัญอยากออกรถมาออกรถกันที่กอริลล่าคาร์กอริลล่าคาร์รักรถรักคุณนะครับ